นี่วิ่งมาแล้ว อุ้ยบึง .com แตกเลยอีปอบดิยังเหลือพี่ มันกำลังสิออกมานี่ เอาดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งกระสุนไอ้เบิร์ดซ้ำไปนะ จ่อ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  สวยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ใต้ตีนบักเสือชมพูบักเสือชมพู ไต่ลังไงไต่ลัง พี่โตพี่โต
มาเก็บ
แสบดักดาวมันโดดมาแต่ทั้งพุ่น ใจเย็นๆดาวมันโดดมาอีกระวังระวัง มันโดดพี่มันโดดพี่มันโดด มันล้มพี่
เฮ้ยผมก็ล้ม
มันกี่ตัว
ข้างหลังมา มันชุบกันมันชุบกันกำลังชุบ โอ้สอง
อยู่ในบ้านตายไหม เจเดิน เอาแสบดากไปกินบักปอบอย่าตึงเถอะนะ
ข้างหลัง
เฝ้าตายเฝ้าแล้วเดี๋ยวผมชุบเฝ้าตายเฝ้าแล้ว
เฮ้ยหลอย
เวลาเฝ้าตายเฝ้าแล้วเด้อว้าว ตึงเอาเด้อหัวหน้า ข้างหลังตรงไหนพี่
ตรงเนินตรงเนินเลย
แสบดากหนึ่งปะอีปอบ ทั้งเขาดาว มองเนื้อหัวสลิงนะเนื้อหัวสลิงนะระวัง
ยาหมดแล้วพี่ยาผมหมดแล้ว บอกมาพี่
โอ้ยเหลือกูคนเดียว <laughs> กูอยากกูตายแล้วไม่คนซุปดิตี บ๊อบ
เหรียญไม่มีเหรียญยังไม่มีนะ
ว่าโอ้ยสันนะบ๊อบเป็นยังสัน
ผมตั้งไหนไอ้ผมตั้งไหน
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บบ๊อบมีคนฟาร์มเถอะ เหรียญเหลือเด้
อยู่บอก
เออ พวกเหรียญพวกอย่างเหลืออยู่ได้หมองกลางเดือนไอ้เนี้ยไปเห็นอยู่ แสดงมันเข้าสู่สารได้ปะ
บ่มีคือโดดไปเต็มบ้านเนอะ
หรือว่าคอยบ่เห็นวะ บ่มีเสือแต่ว่าอีกจักหน่อยก็มีตอนนี้บ่มีเสือ แม่นอีกจักหน่อยเดี๋ยวมันก็มา หาเหรียญหาเสียบดากกันวะแป๊บนึง ไอ้บอกอันน้อยๆแล่นปาดเหรียญอย่างเดียวเว้ยไม่ว่า วนปาดไปปาดมาหน่อยวะ ค่อยๆไป ไปตัดเสียบดากเจ้าวะเนี่ยอ๋อโอ้ยไปตัดเสียบดากข่อยอะ เหมือน คอยซื้อเอาเลยตู้นะคอยจะอัพซิปแบบ โหดนะ เฮ้ยเกมนี้โคตรตึงเลยนะเขาแคมแม่งนางแคมมันมาสู่ สวยสวยต้องหาแสบดากแล้วแสบดากต้องมาแล้วแบบนี้ เดี๋ยวนะ
โตยิงอยู่ไอ้ผู้ชายมีโตยิงอยู่
แมนแมนแมนเพราะเป็นอย่างได้ไอ้ กูซื้อเลยศูนย์มา ได้10พอดี โอ้กระสุน15นัดเพิ่นขึ้นหนาหลักแต่กระสุน เฮ้ยไอ้มีแม็กเทพแล้วสูนะมีแม็กเทพนะพี่มีแม็กเทพมีบาเลตด้วยเนี่ยอยู่เนี่ย เล่นบาเลตก็น่าวะ สุสานระวังนะสุสาน กระสุนแดงพี่15นัดเอง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ว้าว
สุสาน
นี่วิ่งมาแล้ว อุ้ยบึง .com แตกเลยอีปอบดิยังเหลือพี่ อยู่ชั้นสองอ่ะอยู่ชั้นสองใช่ป่ะอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บางครั้งขึ้นบันไดเห็นแวบๆอยู่เดี๋ยว มันกำลังสิออกมานี่ เอาดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งกระสุนไอ้เบิร์ดซ้ำไปนะ จ่อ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  สวยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ใต้ตีนบักเสือชมพูบักเสือชมพู ไต่ลังไงไต่ลัง
เดี๋ยวกำลังเข้า
เจ๋ได้นะเจ๋ได้ยี่ห้อ เสื้อชมพูมันจะชุบเพื่อนนะพี่ ไปสวยสวยกันเนาะไป ทำหน่อย
ล้มล้ม
สวย
ล้มล้ม
สูบซ่าก็ได้ เฮ้ยผู้ใดโชคอย่างวะ ที่อัพก่อเหลือนะที่อัพก่อเหลือเนี่ย
มีแม็กเทพบอก
แม็กเทพน้ำพลอยน้ำพลอย
ครับผม
เฮ้ยพี่โตพี่โต
มาเทพ
แสบดักดาวมันโดดมาแต่ทั้งพุ่น ใจเย็นๆดาวมันโดดมาอีกระวังระวัง อยากได้กระสุนแสบดักสวยอุ้ยแสบดัก แม็กเทพเปล่าแม็กเทพไปนะเนี่ย เห็นไหมพี่
ได้แล้วครับได้แล้ว
มันต้องเอิ้นแสบหูดาก การใครคือบ่ค่อยได้เล่นน้ำมอมแมมมันผิดกันบ่ผิดเด้ผมก็เล่นอยู่เด้ ยามว่างซุมข่อยก็เล่นน้ำกันแต่ว่าซุมข่อยสิว่างบ่ตรงกันมัน เมื่อวานเมื่อก่อนข่อยก็เล่นเด้แต่ว่าตอนข่อยเล่นน่ะเจ้าสิบ่ค่อยได้เบิ่งแต่ว่าอาจจะบ่ค่อยได้เล่นน้ำกันดูแอน หนึ่งข่อยตื่นสวยมันมอมแมมเขาตื่นเช้า แอนผมตื่นสวยมันบ่ตรงกันแม่น ส่วนมากแบบต่างคนต่างมีลูกเพจแม่นคันคนเบิ่งหลายขึ้นแบบมันก็ต้องเติบโตไปไง ออกมาแม่มก็ต้องเปิดเล่นกับคนดูไว้ใช่ไหม
แม่มาขึ้นแม่
แม่น
ไม่ขึ้นหรอ
ซ้ำให้นะ เล่นคือเก่าแม่นข่อยก็เล่นคือเก่าแหละ ข่อยบ่ผิดกับไผ <laughs> ไปผิดอีหยังแม่นอยู่นำกันมาบักโดนสิบ่ผิดกันเด้อข่อยบ่ผิดบ่ผิด ถ้าพากเสียงเป็นกระเทยให้ฟังแนวนั้นพากจังได๋บ้าหรือเปล่าเนี่ย ไป เข้าวง มันต้องเอิ้นเสียบดากกระปอมเสียไปใส่วัน บ่รู้ครับเขาเซาเล่นมั้งแม่นมันเซาเล่นเกมมั้งแม่นคนในทีมใหม่หลายๆคนบางคนก็เซาเล่นเกมไปเลย บางคนก็เซาเล่นเกมไปเลยแม่น หลายพี่น้องซุปเก่าๆข่อยบางคนถามหาไอ้ตี้เก่าเจ้าไปใส่แม่น บางคนเขาก็แบบ เขาเฮ็ดงานนี่อย่างแม่นเขาบ่ได้ว่างคืออ้ายได้ถูแม่น อ้ายนี่ซุ่มบ่มีเวียกหั่นนะ <laughs> แบบซุ่มบ่มีเวียกแม่นคันลางคนเขามีการมีงานแบบเฮ็ดงานไปพร้อมเล่นไปนำจังซี้ แม่นบ่คืออ้ายเด้ กูตื่นมากูก็ทื่นแล้วเด้ <laughs> แม่นอ้ายอาจจะว่างเกินหรือเปล่าก็บ่แน่ใจอุ้ยผู้ใดมีซิปเอามาฝากอ้ายได้สู พอล้ำก็มันก็ไปเล่นกับตี้เขาครับผมแม่นเพราะว่าอ้าย เปิดเล่นกับคนดูอ้ายกับบ่มีตี้อัน คันอ้ายมาเล่นกับคนดูอ้ายต้องเลือกเอาว่า หนึ่ง ทีมงานข่อยมันสายดันแรงอะเนาะคันอ้อยเขา ข่อยเอาเขามาเล่นน้ำกับซ้ำเอาเขามาขาทีมจังซี่เข้าใจปะ
ข้างหน้ามันบวกกัน
คล้ายๆว่าเอาแรงเขามาลบทีมจังซี่ไหม
ตื่นตัวเข้าไว้
บ้านแนวบ้านแนว
อ้ายก็เลยเลือกเอาว่าไอ้ลบผู้เดียวพอครับบ่อยากให้น้องๆเขามาลบอ้ายไหม มันสิเครียดไหม
พบศัตรูแล้ว
มีตัวนะมีตัวข้างหน้าพี่ มันโดดพี่มันโดดพี่มันโดด มันล้มด้วยพี่
เฮ้ยผมก็ล้ม
มันกี่ตัว
ข้างหลังมา มันชุบกันมันชุบกันกำลังชุบ โอ้สอง
อยู่ในบ้านตายไหม เจเดิน เอาเสียบดากไปกินบักปอบอย่าตึงเถอะนะ ไม่ได้ดูนานช่วงนี้งานหลายวันไป อันระเบิดใครระเบิดใครเนี่ยระเบิดใคร
ระเบิดมัน
อุ้ยแสบดักสองก็ได้เนี่ย ซุปพี่บอยได้ไหมพี่บอยซอยจุอ่ะ ไหวป่ะรอดไหมพี่บอย สวัสดีฮะตื่นมากอะสวยโหลดธรรมดาแล้วเนาะเพื่อนอ่ะเบ้ยตื่นมากอะสวยเลยเพื่อนว่ะว้าว นี่มันสาวสวยนี่หว่า นี่เธอตื่นสวยมากเลยเพื่อนว่ะ วันดีนี่วันดีครับผม เสียดายเบิ้งบ่อนวังแรงก็บ่ได้มาอ๋อครับ บางคนเห็นบ่ค่อยเห็นอ้ายเล่นกับผู้ใดไงแมน อ้ายก็เล่นกับนี่แหละ ผู้นับหนุนอ้ายกันก็แก๊กๆพี่น้อง ผมย่านเอาที่มายังซุ้มทางทุกคนดันแรง 2-3 หมื่น แม่งอ้ายเอามาเปิดเล่นกับคนดูจังซี่หาเธอลงไปตายตีแรกเถอะมันบ่คุ้มค่ามันผู้ใดซ้ายดันแรกเนี่ยอ้ายก็บ่ได้เล่นน้ำเขาเลย อ้ายแบบ เหลือโตดเขาฮะ
ข้างหลัง
มีลูกสไนไหมซื้อลูกสไนก่อนได้ปะ
ดาวดาวพี่ดาว ดาวดาวดาวแล้วพี่
โคตรตึงอ่ะเกมนี้
อืมอืมข้างหลัง
เฝ้าตายเฝ้าแล้วเดี๋ยวผมชุบเฝ้าตายเฝ้าแล้ว
โดนร้อย
เวลาเฝ้าตายเฝ้าแล้วเด้อว้าว ถึงเอาเด้อหัวหน้า ข้างหลังตรงไหนพี่
ตรงเนินตรงเนินเลย
แสบดักหนึ่งปะอีปอบ ดักไว้นะดักไว้นะไอ้สีแดงเขาเบิ้งให้ไอ้นะไอ้สีแดงเขาไป ตรงเนินสื่อไหนพี่ เนินใส่วะสูบอกกันเด้อ
เนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
ว่าอยู่กับเพื่อนสูเว้ยกับว่าอยู่ กูผิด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  ดันเข้าวงดันเข้าวงหน่อย อย่ามิดหลายอย่ามิดหลายปากหน่อยปากหน่อยว้าว
ไป
นั่นเขาดาว มองเนื้อหัวสลิงนะเนื้อหัวสลิงนะระวัง เนื้อหัวสลิงนี่หัวสลิงนี่
ยาหมดแล้วพี่ยาผมหมดแล้ว พอมาพี่
โอ้ยเหลือกูคนเดียว ฆ่ากูโดดเพี้ยนฆ่ากูเลย เหลือกูคนเดียว จะปื้มแมงสีหาโตจะปอบเนี่ย มึงก็มาแคมหลี่แมงอุ้ยตีแมงมันได้เปรียบมันเล่นจังไหนมันคือว่าอยู่วงใดดีนะวะ